ใครนะร้องเสียงคนจากเกาหลี
พรพันธ์วนา
ของพัดพรพันวนา
ครับ
ที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจยามเหงา เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือเปล่า ห่วงตัวเองบ้างนะ งานหนักก็พักสักคราว วันใดที่ใจสุดเหงา ฝากดาวบอกว่าคิดถึง ไกล ห่างกัน ลับตา มองฟ้า เฝ้าคอยรำพึง อยากฝากคำของใจ คำหนึ่ง ส่งความคิดถึง จากใจ ไปเจอ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าไกลๆฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาทีคอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจยามเหงา เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือเปล่า ห่วงตัวเองบ้างนะ งานหนักก็พักสักคราว วันใดที่ใจสุดเหงา ฝา ดาวบอกว่าคิดถึง
นี่ก็คืองานเพลงแทนความคิดถึงนั่นเองนะคะจากอำเภอสะไครค่ะฝากให้ฟังกันแล้วนะคะฝากไปถึงผอ.กศน.ด้วยกันละกันทางอำเภอสะไครนะคะความสุขความสบายใจในช่วงเวลานี้เสียงครวญจากเกาหลีนะคะจากทางสุวรรณคูหานี่พงษ์ระดาก็จะฝากให้ได้ฟังกันงานเพลงที่ชื่นชอบนะคะจะฟังงานเพลงไหนยังพอมีเวลาค่ะช่วงเวลานี้กดโทรศัพท์กันเข้ามาได้042 465 669นะคะทุกงานเพลงที่หาเจอพงษ์ระดาฝากให้ฟังตลอดเลยนะคะงานเพลงเพราะกับไอติมร้อยช่างไอติมกรอบโบราณสืบสานตำนานกระดิ่งไอติมกรอบนะคะอย่าลืมกลิ้ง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 ไปที่ไหนแต่ก่อนนี้โอ้วิ่งหาทันทีแต่ทุกวันนี้มีไว้ให้คุณได้ทานประจำที่กันแล้วไอติมร้อยช่างนะคะยังไงก็ฝากไว้20รสชาติต้องการให้คุณได้เลือกกินกันโอ้โหเนื้อนี่เยอะแยะมากมายเลยถั่วดำนี่ไม่ใช่วิญญาณถั่วดำนะเป็นเนื้อถั่วดำเยอะมากมายด้วยนะคะมะพร้าวนะคะทุเรียนอย่างเงี้ยเผือกหอมข้าวหลามเย็นลอดช่องเอาลองดูพิสูจน์คุณภาพกันกับไอติมร้อยช่างกันแล้วกันทุกโรงเรียนทุกร้านสหกรณ์นะคะทุกหน่วยงานราชการต้องการเอาไว้ไปจำหน่ายให้กับสมาชิกใน สังกัดของเราก็อย่าลืมนะคะติดต่อมาได้เลยจะให้หนุ่มพีรพลน้ำคำพาส่งถึงที่เลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ขอฟังเพลงแม่ค่ะ
เพลงอะไรเนาะจ้า
อัน ต้องมีสักวันของกอดนะคะ
ต้องมีสักวันครับจากไหนคะ
ค่ะ
จากไหนเนาะ เอาสายหลุดไปจอยฝากงานเพลงก่อนก็แล้วกันนะคะเสียงครวญจากเกาหลีเสียงครวญจากเกาหลีสนับเนาะสุวรรณคูหานะคะได้นำกันเข้ามาช่วงเวลานี้กับไอติมร้อยช่างแล้วก็เครื่องดื่มช้างแดงมิตรแท้ยอดนักสู้ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เอาเพลงอะไรคะ ไม่ค่อยได้ยินเลยเอาใหม่ค่ะเอาใหม่แป๊บหนึ่งเนาะเอาใหม่นะ
ทำไมครับ
ต้องมีสักวันไม่เอานะเพราะว่าก็เพิ่งลองไป รู้ว่าหลอยจะสอยให้ดน ฮูว่าหลอยจะสอยหรือว่ารู้ฮูว่าหลอยจะสอยให้ดน ของ <coughs> บี้พี่ไรวันน่ะ
ครับ